นมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรนะ บุญ พารวย
ครับบุญพารวยบุญพาโชคครับปู่ครับ
บุญพารวยบุญ บุญพาโชค
ครับลังวดการผ้าหงายหลังขึ้นกัน
เออเออ
แล้วแต่
อันเอออันนี้ก็เป็นเลขกันนั่นนะ
เรียกหยังล่ะปู่
เลขญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาอยู่อยู่กองสลาก
ห้วยแม่นแล้วบ่วันนี้ปู่
เออเขาก็โทรมา แต่ว่าโดนแล้วกับ บ่ได้โทรหาผู้วันนี้เขาโทรมาเมื่อนี้นะเขาโทรมาบอกว่า เขาโทรมาบอกให้ อัดเต็มที่รถไว้แล้ว
อัดเต็มที่เลยบ่ปู่บัดนี้
เขาวางเสร็จเขาว่าให้อัด
ให้ว่าวงในกองสลากเรียกรับกองสลากคุณตัวนี้เนาะ
เออลูกศิษย์ลูกหาหลายนี่เนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็มี
โอ้เข้าเจ้าเฮ็ดงานอยู่หั่นก็มีเนาะ
เออซุ่มเหตุงานตรงนั้นแหละ
อืม ครับผม
ผมก็ดิ่ง มันหลุดออกจาก มามันหลุดออกจากกองสลากมา เพิ่นเพิ่นไหนมานี่บ่หลายตัวเด้ให้สองตัว
ให้สองหาง
หัวให้หางเดียว
ให้สองตัว ให้สองตัวคือหางเดียวหมายความว่าไงปู่ผมงงนี่เด้อ
โอ้ แล้วก็มา
ให้สองคู่บ่
เพิ่นไหนมาเพิ่นเพิ่นไหนมา เพิ่นไหนมานี่เก้า แล้วก็ห้าไหม
โอ้ให้ให้เลขเก้ากับเลขห้ามา
เออตอนนี้แม่ได้สองตัว
เอ้า แล้วจับคู่กันเลยบ่ปู่ เก้ากับห้านี่จับคู่กันมาเลยบ่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจับคู่ก็ได้แต่ว่า มัน ตามที่เพิ่นบอกว่าว่าเพิ่นว่าเป็นเลขวิ่งก็ได้
อืมเป็นเลขวิ่งหาคู่ใช้เอาแต่ว่าหมายถึงว่าสองตัวนี้ที่สามารถจับคู่กันก็ได้แล้วแต่ผู้มัก
เออเพิ่นว่าซั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวกูสิจับจับให้ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวสิจับแบบนี้สิถึกบ่เนาะว่า
เออเอาเอาลองว่าดูมันเลยปู่คันสมมุติว่าปู่จับนี่ที่จับลักษณะใด
เออ เข้ามา แต่เข้ามานี่ปู่สิจับเก้าเจ็ด
อืมนะคันปู่
เก้าสองไปเสียละเราก็หัวเออเราก็เราก็ว่า ถือใจ จับเป็นจับเป็นเด้อ ตอนนี้ห้านี่ ห้าที่จับเป็นอยู่ได้ห้าเนี่ยเนาะ ห้าเจ็ด แล้วก็สามห้า เออเออไม่นะ
คันคันเก้าคันเก้ามาตัวใดกับปู่ว่าไม่ดู
เจ็ดเก้า เก้าสอง
คันมา
มาเก้าสี่ได้บ่เนี่ยได้
เก้าเจ็ดกับเก้าสองบ่ปู่
เออวางเสร็จแล้วเราก็หัว แล้วก็ว่า จับถือใจถือใจถือใจหลวงปู่ถือใจมันอันแล้วแถวนี้
ครับ อืม
นู่นนี่วันนี้ปัญหามานี่สามห้า
สามห้า
เออครับเจ็ดห้า
สามห้ากับเจ็ดห้าเนาะปู่ละ
เออกันจังสี่วันแรกก็ว่าไปถือก็เห็น
โอ้โก้ปานห่านตัวนี้แนวนี้
ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้เล่นได้ว่าตัวนี้ตัว หาเก้านี่ ให้ให้เล่นได้บ่นี่ คนเราคนอัดแล้วอัดบ่คักหรอก
โอ้เฉพาะหาเก้านี่อัดแล้วอัดเต็มเหนียวแล้ว
เอออัดถึงเนี้ยแล้วว่า
อืม
มัน
มา
เรียกว่าเลขเลขอยู่ภายใน เขาคุยกันเขาที่ให้ออก เพราะว่า ลอกให้มันออกกัน ได้กัน นายกว่าซั่นเนี่ย
โอ้
เล่าเว้ย พ่อสอนเล่าสิ
ครับ
เอาหน่อยเฮ็ดไปกันนะว่า คน เกิดเมืองหลายอยู่หนู
<laughs>
คนที่ไม่มีที่กินก็มี อันไหนก็แพงแพงไปหมดอันไหนก็แพง
ครับ
น้ำมันสามร้อยได้หกลิตร
โอ้แพงคักอยู่นี่น้ำมันก็ได้ ให้ว่าผมจนบ่ไปไกลนะเดี๋ยวนี้ไป
เออ
ไปไกลก็ไปบ่ได้ไปน้ำมูกน้ำมันแพงหลายมันก็โอ้ยเติมบ่ชนะบ่บ่ หวาดบ่ไหวปู่เอ้ย
เออบ่ว่าเดี๋ยว
อืม แต่ว่า
เพราะว่า ก็เอาตัวนี้ละตัวที่เพิ่นบอกมาน่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ว่าแต่เจ้าหลวงปู่สิ เอาให้แอดให้แอดมินเพิ่นแล้วว่าซั่น
ครับ นะก็ก็ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
ว่า บ่แพงบ่ดอก โอ้ยบ่แพงดอกแมวหมู่นี่แพงบ่เป็นดอกหลวงปู่ ตักกินผู้เดียวมันเป็นปอบว่าซั่น
<laughs>
เป็นว่าเนาะ
เออ
เนี่ยไม่ได้เพิ่นคนนั่น อุดรนี่ไหม
โอ้ ครับผมคนอุดรกับบ้านผมตัวนี้
หัวหน้าว่าเพิ่นเพิ่นจับนี่
โอ้อุดรกุดจับ
เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในกองสลาก
อืม
แต่พวกพวกขนของขนหยังนี่ล่ะ
อืมเพิ่นก็สิได้ยินนำกันผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าเดะเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในหั่นเพิ่นถือของว่าหั่นนี่เพิ่นก็เบิ่งคลิปของหลวงปู่ว่า หลวงปู่นี่เคยไปอยู่นั่นเพิ่นกูจับเพิ่น
ครับ
สมัยตะกี้อยู่กูจับเจ้ามือเขาไล่ข่าวน้ำข่าวเด้อ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้ เพิ่นเพิ่นได้ว่าเดี๋ยวเบิ่งคลิปของหลวงปู่ว่า สูตรของ โอ้ เขาแล้วเขาเขาเขากับเลขกันที่ปล่อยมามันมีเก้ามันมีหาอยู่
ครับ
จับใจเลยแม่นะคุณว่าแล้วคุณก็บอกว่าให้จับใจ
ครับ
หาใจเลยผมว่าหาใจก็เอาตัวเดียวโคโคโคโลเลยว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยคือน้อยโยมพอก็เลยโทรไปบอก
โอ้ย สาธุปู่เอ้ย อืม
มันเรียกกันได้เรียกกันหลายคนนะคันว่าเรียกกันไปติดตามมึงเรียกกันกันนี่แนะนำมันเว้ยเว้ยแต่ว่านี่แนะนำกูเดี๋ยวมึงยังว่าได้ซ้ำงวดนี่ว่าซั่น
ครับ <laughs>
คุยกันโอ้กูบ่ได้ว่าซั่นได้ได้ได้แต่อันน้ำมันสิบมันก็สิบกับสิบเอ็ด
ได้สิบกับสิบเอ็ดท่าน
เออมันก็ว่ามีห่างมันก็บ่แน่นอนอาจสิว่ากันเลยก็ละ
ครับผม
อืมแต่ว่าเลขในในสูตรที่มองมองเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นี่เอาตามสูตรนั่นหรือเอาตามที่แต่ขอนมากมามันอยู่หมู่เดียวนะ
ครับผม
สามห้า
ไม่สามหางแม่นนี่ปู่
ห้า สามห้าอยู่ในสูตรนะสูตรหกตัวไหม
โอ้ยอ่าสามหาสูตรหกตัวสูตรไอ้นั่นบ่ปู่
เออครับ สูตรหกตัวนี่แหละมันมี
อ่าบ่แม่นสูตรหกแสนตัว
เออ สูตรหกเสียนนี่มันเป็นเจ็ดเก้ากับเอ่อเจ็ดห้า
โอ
กันสองตัว
้ ครับผม
เราก็ว่าซื้อไว้เด้ซื้อเลขหลวงปู่ไว้คือกันแล้วเราก็ว่าซื้อไว้ว่ากันก็ถึงเป็นสี่แสนหมดเนาะ
ครับ
ว่ากันคือเพิ่นนี่ฟังเพิ่นนี่ฟังจับจุดไหม
ครับ
คุยกันกับอัน แอดมินนี่สิเพิ่นว่าเพิ่นสิฟังนี่เพิ่นสิฟังจับจุดจับจุดของหลวงปู่งวดนั้นสิบเก้ากับตอนเก้ายังมีหน่อยตัวนึงว่าซั่น
ครับ
ดึกเอาเด้อว่าซั่นอันบ่ได้ปล่อยมาให้หลวงปู่วันนั้นเพิ่นก็ถือกันเนี่ย
โอ้
ถ้าเก้ากับหนึ่งไง
ครับ
มันก็กอดข้อกันมานี่เพิ่นว่ามันกอดข้อกันมาก็ได้ว่าซั่น
อืม
เก้าหามันเคยออกต้นหาเก้ามันเคยออกดูเนี่ย
ครับผม
มันเคยเดินอยู่กันมันก็เลขมันนี่มันเลขมันเดินดีอยู่
ครับ
ป่านี่ก็เลยเอ่อคนโทรมาเนี่ยก็ได้ว่าว่าได้ว่าวิ่งเก้ากับห้า
ครับ
มันเป็นเลขวิ่งนะครับคนมาอันว่านั่นก็กอดข้อกันก็คือห้าเก้าเม็ดเดียวล่างเมื่อกัน
โอ้คันที่กอดข้อกันนี่เป็นหาเก้าเน้นล่างเลยวันต่อไป
เออเพิ่นว่ากันล่ะ
อันที่เป็นเก้าเจ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดหางสิคืออาจจะเป็นบนได้ล่างได้สิบ่ปู
เป็นบนเป็นล่างได้เป็นอันเป็นอันนี้ไปจับใส่เพิ่นซื้อจับของจับไปใส่ของเพิ่นไหม
ครับผมครับ
เออจับบ่จับบ่หลายดอกจับขันจับหลายมันหลายแล้วขันรูดเนาะ
ครับ
จับบ่รูดให้เอาเอาแค่เจ็ดเก้ากับ เอ่อเก้าสองเหมือนสิเหรอ
ครับผม
อันนี้ก็เจ็ดห้ากับสามห้า
ครับ
ตามนี้ล่ะบ่หลายเอาอันอันนี้แต่กับที่เพิ่นอยากซื้อน้ำมาจากเพิ่นอยากเสี่ยงโชค
ครับ
ลอตเตอรี่
มาปู่สร้างเป็นบ่เมื่อคืนนี่ฝันได้เลขสิบสี่แหมปู่
ว้ายข้างว่าแต่น้องมันมาถึงใจก็มันเจ็บบุคคลก็มัน
ฝันได้เลขสิบสี่ฝันได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะล่ะเขามาบอกทั้งบนทั้งล่างเมื่อคืนนี่นั่นปีนี้นะผมก็บ่ฝันเด้อ
โอ้ย โอ้ยสาธุออกได้ไหมเนาะออกตัวนี้เด้อขนมตัวนี้ก็บ่เสียใจหรอกเพราะว่าเลขเลขอันนั้นเขาเขาเจ้าเลขกันเสี่ยวบุคคลคันออกตัวนี้แล้วเขาเจ้าก็ดี
ครับ ครับ นอน
ว้ายจิ้วผู้หาได้เนี่ย
นอนฝันไปว่ามันสองสองอีหยังนี่แหละหมายหมายถึงว่าในส่วนของของของสามตัวบนน่ะนะจักแม่นสองอีหยังผมเจอบ่ได้มาลุกขึ้นมานั่งคืนอยู่เป็นสามสิบนาทีเมื่อคืนนี่จำบ่ได้
ว่ามัน
จำได้แต่สิบสี่อย่างเดียว
เก้าสอง อืม
มาเฮ้ยแม่นสิแม่นสิบสี่อีหลีซะบ่สิเมียนไว้จักอ่าร้อยโตซะบ่น้อซั่นดอก
อืมมันก็บ่แน่นะโยมพ่อว่าของบ่มีแต่ว่าตามที่อ่านตามที่ตีกองสลากมันงัวสีเขา
ครับ
คู่นึงนี่แหละนี่แหละตีเขาได้
โอ้
บานี้ผีมาซ้ำมาสิบสี่รางมากันโอ้ย
งัวสี่เขา
หาซื้อเรื่องหาซื้อสิบสี่บ่มีอยู่นี่
ครับ
โอ้โหมันไปไปดิ
มันสิออกอีหลีบ่จักนะอ่ะก็มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้คือว่าล่ะปู่เนาะ
เออใจเรียนตัวสิ
แต่ว่าฝนตกแห้งขนาดนี้เนี่ยนี่ฝนเฮ่อๆมองลงมามื้อนึงหั่น
โอ้ทั้งที่เอาไหม
ได้ยินเสียงฝนบ่ปู่นี่
บ่ได้ยินเสียงเลย
บ่อันนี้เสียงฝนเฮ่อเฮ่ออยู่ผมปิดประตูไว้มันเลยบ่ดังปานใด
เออจังว่าโอ้ฝนฝนตั้งร้อนเที่ยวดีเนาะ
ครับ มันสิฟ้าวตก แต่ว่าสิฟ้าวแล้งกลางในผู้เดียวเบิ่ง
ออกตกออกแรงกัน
ครับฟ้าวตกฟ้าวแล้งฟ้าวรอคนไปตกกล้าไว้
เออ
<laughs>
จะได้กับมันใจมันใจยุ่นลาเลขสิบสี่กับสามเจ็ดอันเลขเลขหัวข้อแล้ว
ครับผมครับ
ก็เลขกันนี่ก็เลขปืนนะเจ้าดอกเลขเขาเจ้าไข่มากก็เลยอยากอยากบอกน้ำมือกันล่ะอักเอาผู้เดียวบ่ได้อักไว้บ่ได้มัน
ผมบ่เชื่อว่าปู่สิอักดอก ปู่เป็นผู้โผดผู้ผายก็คักเนาะสิอักจังไหน
มันก็ว่า
เชือกผูกคอบ่ได้
แต่ว่ามันก็วนก็ว่า
เนี่ยมันบ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นแต่อยู่
<laughs>
ได้กดไปหาแบบเมื่อนี้แกเพิ่นมาว่า คำคำเนี่ยว่า บางเงินกดตาดอยู่ไหม
โอ้ยสาธุปู่เอ้ยแบ่งปัน เอ่อจะเป็นบุญเป็นกุศลกับปู่หั่นล่ะแบ่งปันไปก็ได้ผู้ขาก็มีตั้งแต่เป็น
เออ ต้องยังบ่คิดไปไหนยังพอ
เป็นปากเง่าตาเง่าให้ซื่อๆเด้
เออว่าเราให้ยับซี่หมดประเทศนี่เพิ่นได้ลงเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้
ครับ
โยมว่าโอ้ยไอ้ที่ถือไอ้มีเงินซื้อปลาทูซื้อ หมูป่านักเลง
อืม
เก็บประจำกินนี่เออ
ครับ